สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 13 มีนาคม 2567 นะครับผม พระ FC แฟนคลับทั้งช่องครับ เดินทางนะครับมาหาพระบวชใหม่นะครับมาหาหลวงพี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ 97 นะครับเม็ดเดียวล่างนะครับมา 79 หลักร้อย 6 หลักร้อย 5 งวด 6 งวดแล้วครับเขาติดต่อกัน นะครับท่านผู้ชมหลวงพี่ให้ต้องงวดแล้วนะครับผมครับเมื่อนี้จะพา FC นะครับมารับชมโค้งสุดท้ายนะครับไม่ให้หลวงพี่เน้นหลวงพี่ย้ำให้ นะครับเพราะว่ามี FC เพิ่นฝากบ่าวเฒ่านะครับมาถวายปัจจัยหลวงพี่นำ นะครับเพิ่นก็ว่า เขามาถามแนวชุด 16 คู่บนหลวงพี่ได้เฮ็ดบองวดนี่นะครับงวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับผมเอาเขาไปกราบนมัสการหลวงพี่นำกัน นะครับ กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
โอ้หลวงพี่ได้ใส่
สาธุ
ไอ้
ฮะ
เล่มไม้แล้วนะหลวงพี่เนาะ
จำไม่
เริ่มใหม่แล้ว
คุณยุนะครับฝากมาทำบุญ
โอ้โชคดีโชคดีเด้
ฝากปัจจัยมาทำบุญน้ำหลวงพี่
อให้ได้อีกเด้องวดนี้เด้อ
ให้พรเพิ่นนะครับหลวงพี่
จักให้พรได้แล้ว
ครับผม
ให้โชคให้หมานให้ร่ำรวยร่ำรวยล่ะ
เอา ครับ สาธุเด้อคุณยุเด้อนะครับนำมาถวายหลวงพี่ให้แล้วนะครับ
ให้โชคให้มัน
โค้งสุด ครับ FC ถามอยู่ด้วยหลวงพี่ว่างวดนี้ชุด 16 คู่บน ได้คำนวณไว้บ่ครับผม
มันบ่ได้คำนวณยังบ่ได้คำนวณอยู่เพราะว่าเฮ็ด้นำศาลานี่แหละ
โอ เห็นน้ำซาลา
แม่นว่านี่ก็ได้ขึ้นโครงขึ้นหยัง
ครับ
ขึ้นโครงขึ้นหยังไว้เสาขึ้น
ซาลาไหนซาลาคุณบอก
ศาลาบ่อนที่ใหม่นะ
ซาลาซาลาไม่บ่ครับผม
ศาลาใหม่
ครับ
ค่ะ
อ๋อจะย้ายซาลาไปอยู่พุ่นเลยบ่ครับผม
บ่ได้ย้ายแต่ว่ามันไปเฮ็ดอยู่พุ่นเพราะว่าเป็นที่ดินผืนใหม่ที่
ที่ดินวัดพื้นไม้
อืม
แม่น
ก็จะมีศาลานำ
แม่นว่ากำลังไปขอขึ้นวัดขึ้นเป็น
ครับผม ขึ้นเป็นวัดแล้ว
วัดทางนั้นยังบ่ได้แต่ว่าใกล้แล้วล่ะว่าเดินเรื่องนั้นแล้ว
เออ
ค่ะ
ใกล้แล้ว
เอานะครับ ครู่บาก็เลยบริเหตุชุด 16 คู่บน 16 คู่บนนะครับบริคำนวณนะพี่น้องเด้องวดนี้ ไอ้มาให้ <coughs> มาให้หลวงพี่นะครับผม หลวงพี่บริคำนวณ นะครับ
เอ้ยงวดหน้าก่อนสิ
เอาอันนี้งวดที่ผ่านมาเนาะหลวงพี่เนาะ งวดที่ผ่านมา 97 97 เม็ดเดียวล่างกัน 19 97 มา 79 หลักร้อย 6 เห็นบ่พี่น้อง นะครับหลักร้อย 6 งวดแล้วนะหลวงพี่เนาะ6 งวด
เข้าอีกงวด
แต่ก่อนบ่าวเถาจะมากับเขามาตลอด
แม่น
เขาอีก
เข้าอีกงวด
เอา ชุดสรุป นี่ว่าครับหลวงพี่
แม่น
โอ้นี่เอาท่านผู้ชม หลวงพี่ใส่นี่ครับถวายหลวงพี่เพิ่นก็ใส่นี่เลยเล่ม นี่ครับผม หลักร้อย 5 กับ 9นะครับ วิ่ง 8บอกหลวงพี่
วิ่ง8
ครับผม38 83 บ่ครับหลวงพี่ โอ้ กะใส่หลักร้อยก็คือหลักเอาหากับเก้าใส่
แม่น
ครับ
มั่นใจคือ5ตัวเก้านี่ล่ะ
หลักร้อยนะ
แม่น
โอ้พี่น้องถ้าเขางวดนี้ก็เป็น งวดที่ 7นั่นหลวงพี่เนาะ
แม่น แค่ลด8ลง
ครับ
ลด8ลงมันสิเป็น537หรือ538
ถ้าลด8
แม่น
ถ้าคือลง
บน
ถ้าลด8จะเป็น7
แม่น
ค่ะ
แต่ว่าเน้นให้ตัวนี้เลย38มันบ่ครับ
แม่น
แต่ว่าชุดที่หลวงพี่ให้ผมที่มานี่หลวงพี่ให้นี่ครับผมนะครับมี563กับ963นั่นนี่หลวงพี่ จังไดตัดบ่ครับ63นี่หรือจังได
63นี่บ่
ครับ
ตัดได้ก็ดี
ตัดเลย
แม่นคำมักแล้วคือตัดเพราะว่ามันเป็นสูตรตดอยู่แล้วนี่ ลองเบิ่งเพราะว่ามันเก่ามันเคยเข้าอยู่นี่สี่คู่นี่
ครับ เอาท่านผู้ชมนะครับ
เพราะมันเป็นเลขสวยๆอยู่ได้นี่
ครับผม
คู่นี่หรือสิเปลี่ยน9เป็น6ก็ได้นี่
ครับ
ถ้าบ่มักเก้าเพราะมันเก้า ถ้าบ่5ก็เก้าเลย
เอาท่านผู้ชมชุดนี้นะครับ หลวงพี่ว่า บ่เอาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่านี่หลวงพี่ ให้เน้นที่3883เม็ดเดียว
มันนี่แหละ
583นะครับกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนตัวกลับน้ำ
กลับได้กลับได้
<laughs> เอาหลวงพี่คือไปว่อง38บ่าวเฒ่าคือเขียน83นะบัดนี้เนาะ นะครับผม
<laughs> ก็คืองวดเมื่อกี้นี่แหละให้ไว้
97นะครับผม
97ดี
ตัวกัน
อย่าตรง
เอาหลวงพี่จับอันนี้ผมนะครับผมตัวรองคือ88บ่หลวงพี่
ลองมันละให้เห็น
ตัวรองคือ88
แค่นี้
83 38เนาะหลวงพี่เนาะ เอาพี่น้อง
ว่ามีโอกาสไปล่างได้นะ
ครับ
อยากให้
เด้อท่านผู้ชมเลย
อยากให้ไปล่างน้ำมันละเดี๋ยวนี้3883
เน้น38 นะครับท่านผู้ชม
แม่น กันล่างไว้
ครับ
แค่นี่แหละ
ล่างยังเหมือนเดิม นะหลวงพี่เนาะ
แม่น
ล่างวิ่ง5บนวิ่ง8เด้อท่านผู้ชมเด้อนี่บนวิ่ง8ล่างวิ่ง5นะครับอันนี้วิ่งบนวิ่ง8นะครับล่างวิ่ง5 7 5สรุปให้แล้ววงให้เลย7
สรุปมาแล้ว
5
มั่นใจเป็นบ่คะหลวงพี่
มั่นใจจะได้
75นี่ โอ้ค่ะผู้ชม
มั่นใจอยังวันนี้มันจะเป็นอะไรแค่นั้น
ครับผม ล่างวิ่ง5นะครับผม แต่ว่าชุดที่หลวงพี่ให้ผมมีกันไว้มี 59 กับ
แม่น
73 แต่ว่าเน้นๆคือ75กับ58แต่ว่าให้เน้นไปที่75เล่นบอลหลวงพี่เนี่ย
แม่น แม่น
นี่75เลย ท่านผู้ชม นี่ครับ3ตัวของหลวงพี่
ก็แค่สองตัวนี่แหละนี่
ครับ
สามตัวนี่แหละอยู่ในภายใน ตัวนี้แหละนี่
ครับผม
อันนี้เป็นตัวกลับมันบ่แน่นี่
ครับ
กลับไว้นะ
สูตรอันนี้ไม่ได้เขียนใส่ในเล่มใหม่บ่หลวงพี่สูตรไอ้ที่
ยังบ่ได้เขียน
<laughs> บ่มีเวลา
ยังไม่มีอะไรว่าเขียนนั่นอยู่ เพราะว่าอันนี้มันก็อยากเพิ่มเข้าไปอยู่เพราะว่า19 นี่
อ่า อืม
มันเคยออกทางนี้
อืม อืม
อยากเพิ่มเข้าไปอยู่มันกลัวย่านหลายตัว
อืม ครับ สูตรนี่ท่านผู้ชม หลักร้อย5กับ9นะครับ บ่ต้องถามเลยครับว่าคำนวณจังไหนนี่บ่าวเท่ากับ <laughs> บ่ได้ถามครูบา ไอ้บ่ได้ถามไอ้
เอาตามเบิ่งสูตรนั่นล่ะ
หลวงพี่ นะครับบ่ได้ถามหลวงพี่
มัน
นะครับผม นี่ครับ ท่านผู้ชม ก็เลยจับตัวไหนครับจับมา8 3อันนี้อ๋อนี่พี่น้องเห็นไหมครับได้8กับ3นี่2สูตรนี่
นั่นล่ะ
ได้ 8กับ
ย่านสองสูตรมันสิมารวมกันล่ะ
3 ครับได้8กับ3
เพราะว่าสามไปหลักสิบก็ได้นะอันนี้ก็คือกันนี่ไปหลักสิบหลักหน่วยได้นี่อันนี้ก็ไปหลักสิบหลักหน่วยได้นี่
หลวง ก็เลย ครับ ครับ
ย่ามันมาคบกันเนี่ย
อืม
นี่คือตอนที่มันผ่านมานี่แหละนี่
ครับ
มันจับกันง่ายๆเลยนี่
เอาที่แล้วมันเข่าตัวนี้ด้วยครับหลวงพี่นี่เข่า 79นี่
เอาก็เข้าให้เลยนี่ละจังว่ายังว่ามาจับตัวนี้ให้ยามันนั่นน่ะ
มันจะบอลนี่บ่ครับมันจะบอ
นี่คำว่าเป็นนั่นมันก็สิเป็น42นี่คำเป็นความมัน
อืม
ซักก็จะเป็น29นี่เห็นบ่นี่29ก็มาแล้วนี่
อืม ครับ
ก็เบิ่งตามสูตรนี่นะ
แต่ ว่าจับให้แค่8 3นี่
แม่น
อืม
สูตรก็คิดว่ามันสินั่นอยู่นี่
ครับ
พอมันมาเนี่ยนี่มัน เบิ่งตามที่มันเคยมาเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้เห็นบอลมันเบิ้ล77มันก็มีบอลให้เบิ่งอยู่นี่ตอนมาคู่กัน77นี่
ครับ อืม
ตอนใดนอนมาคู่กัน77นี่เห็นบ่นี่
ครับ
นี่มันสิมาเข้ากันเลยนี่เห็นบ่
ครับ
นี่คำเฮ็ดคือกันนี่ คันมาสูตรนี่นะมันเลยมาเข้ากันเลย
อืม ครับ
อันนี้ก็ จักสิเว้าให้แนวใดอ่ะนะ
นี่ ท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะครับหลักร้อย603นะครับงวดนั้นก็395เห็นไหมครับหลักร้อย395นะครับผม แล้วก็มา หลักร้อย06063นะหลวงพี่เนาะ
อืม
063 979 979อ่ะมีงวดนี้ งวดนี้ก็544เห็นไหมครับ544นี่ท่านผู้ชม
ก็ให้ตามนี่ตามต้นงวดเลยว่าง่ายกันเลยมันออกมาคือเห็นได้ซุมนี้
1 งวด 2 งวด 3งวด4งวดนะครับ5งวด6งวดงวดนี้งวดที่7ท่านผู้ชม
แม่น
งวดที่7หลักร้อยนะครับผม 5 กับ 9นะครับ
คิดว่าเข้าอยู่ห้านะ
เข้าอีกไหมครับผม
แต่ว่าสิเอาสองคู่นะได้บ่แค่นั้นสองตัวท้ายนะ <laughs> ผมติดห้ามีโอกาสสามตัวแต่
เอา นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้ออันนี้ ที่หลวงพี่เพิ่นเขียนนะครับ 16 มีนาคม 2567 นะครับหลักร้อย5 กับ 9 นะครับวิ่งบนวิ่ง 8 นะครับเน้นที่ 38 นะครับ 83 เป็นตัวรอง นะครับ3ตัวกระจับหลักร้อยใส่ครับ538 983 นะครับตัวร่องคือ 88 นะครับล่างวงกลมให้ 75 เม็ดเดียววิ่ง 5 นะครับตัวรองก็คือ 57 กับ 58 เอานี่บ่าวเถาเขียนตัวใหญ่ๆให้แล้ว นะครับเพราะว่าในชุดที่บ่าวเถาเขียนนี่จะมี ตัวกันให้ด้วย อันนี้ของเก่า นะครับ ของเก่านะครับ97 มา 79 นะครับ57 นี่ นะครับหลวงพี่เน้นให้กลับตัวด้วยนะพี่น้องเด้อตัวหาตัว 75เป็นตัวเน้น
ได้กลับได้
57 เป็นตัวร่อง
อย่าว่าบ่กลับได้
<laughs> นี่ครับแต่ว่าชุดบนจะมี563 963 นะครับผม ชุดที่หลวงพี่ให้ที่แรกนะครับถ้าผู้ใดบ่มักหลวงพี่ว่าก็ตัดไปว่าเป็นหยังมีร่องให้88ไว้ให้เน้นที่38นะครับ3883 เม็ดเดียวบน นะครับบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวเนาะหลวงพี่เนาะ
ที่วงให้นั่นแหละ
นะครับ บน38ล่าง75นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับแคปหน้าจอเอา นะครับ หรือผู้ใดอยากแคปหน้าจอที่บ่าวเถาเขียนนี่ครับ ตัวใหญ่ๆ นะครับกับของงวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมเอา ครับ เอากราบขอบบุญขอบคุณ หลวงพี่นะครับฝนกระตกแล้วพี่น้องฝนตกลงมาแล้วนะครับ ให้ได้โชคนะหลวงพี่เนาะ
โซอีกโซอีก
ครับ
สาธุค่ะหลวงพี่
ตางวดนี้ไอ้16คู่บนบ่คำนวณครับ
ล่างอย่างเดียวก็ได้
อันนี้หลวงพี่
ล่างอย่างเดียวนะ
ไอ้16คู่บนงวดนี้บ่คำนวณครับ
ยัง
เอาครับ
คำสิเฮ็ดสิทันอยู่มันหนัก
บ่มีเวลา
มันบ่ค่อยมีเวลา
เอาชุดนี้แหละครับผมชุดที่หลวงพี่คำนวณให้นี่แหละ
เดี๋ยวสิผูกตัวตุงมันเดี๋ยวสินั่นให้ งวดหน้าก่อนคำมันนั่นก็ได้
<laughs> เอาครับ เอาพอกันคลิปหน้าพี่น้องแอดมินบัตรเถาสวัสดีครับ